ครับผม มาดูการขยายฟาร์มกันนะครับผม ถ้าเรามีฟาร์ม พอร์ตเทรดอยู่แล้วนะ ก็คือตัว MT4 เนาะให้เรา rename เปลี่ยนชื่อนะครับ อันนี้เปลี่ยนชื่ออะไรก็ได้นะที่เราเข้าใจอันนี้ก็เปลี่ยนมาตามนี้เนาะ นะครับ แล้วคราวนี้เราก็มา install นะครับ ตัวโปรแกรม MT4 กันนะครับอ่ะแล้วก็ดับเบิลคลิกไปเลยครับผมนะคราวนี้นะครับก็กด run ไปนะครับ คราวนี้ก่อน next นะครับ เราจะทำการ setting นะครับ กดที่ setting นะครับผมนะครับ แล้วก็ที่ drive C นะครับ ก็ต่อท้ายตรง terminal เลย พิมพ์เลขอะไรกันไปก็ได้ครับ 4.2 เป็นเลขอะไรไปก็ได้นะครับ เป็น 5.2 หรือ 6.2 นะครับ ต่อไปก็เป็น 4.3 4.4 ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะอันนี้เมื่อเราเปลี่ยนแล้วเรากด next ไปครับ นะครับ เห็นไหมฮะว่า MT4 เขาก็จะมาถ้าเราไม่เปลี่ยนชื่อนะครับ ชื่อมันจะซ้ำกันนะครับมันจะเป็นพอร์ตเดียวกัน แต่ถ้าเราเปลี่ยนปุ๊บนะครับ มันจะกลายเป็นคนละพอร์ตนะครับ แล้วก็ finish ไปนะครับผม นะครับ เมื่อเรา finish แล้วนะครับ ก็ รอ MT4 เขาโหลดนิดนึงนะครับระหว่างที่รอเราก็จะไปเปิดบัญชีเทรดจริงนะครับก็ เปิดบัญชีเทรดจริงนะครับผม นะครับประเภท นะครับ เราใช้เป็นตัว Standard นะครับผม โปรแกรมอาจจะทับซ้อนกันอยู่นะครับ รอสักครู่นะครับ มาแล้วครับ Standard นะครับ Leverage ก็ใช้ 500 ถึง 2,000 นะครับ ก็ใช้เต็มที่เลยก็ได้นะครับ ดอลลาร์นะครับดำเนินการต่อนะครับ แล้วก็ กดดำเนินการต่อครับผม เราก็จะได้เลขบัญชีเทรดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวรหัสตัว นี้นะครับผมก็จะใช้ในการล็อกอินกับเลขพอร์ตนะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นะครับผมเราก็จะไปล็อกอินฟาร์มใหม่ที่เราเปิดกันมาเลยนะครับก็จะคัดลอก แล้วก็ เซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมไลท์นะครับ ก็ กด next ไปเลย แล้วก็กดติ๊กข้างบน แล้วก็ นำเลขพอร์ตมาใส่นะครับ แล้วก็ไปเอา password มาใส่นะครับผม password ที่ ได้มาจากการเปิดนะครับ ก็มาล็อกอินใส่ไปเลยนะครับผม กด finish ไปนะครับ นะครับ ก็ ล็อกอินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กราฟพวกนี้เราก็จะปิดไปหมดเลยก็ได้นะครับผมเราเดี๋ยวค่อยดึงมาใหม่นะครับ ก็ อันเนี้ยนะครับก็คือเป็นการเปิดฟาร์มนะครับ แล้วเราก็เติมเงินเข้ามานะครับ คราวนี้ โค้ชก็จะ แนะนำให้เปลี่ยนชื่อตรงนี้ไว้เลยนะครับ ถ้า อนาคตเราจะทำฟาร์มใหม่ ก็ใส่เป็นเลขพอร์ตไปก็ได้นะครับเมื่อกี้เลขพอร์ตอะไรนะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็ใส่ไปเลยก็ได้นะครับ ก็ rename นะครับผม เปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับcontinue ไปนะครับ อันนี้ก็ ไม่ได้ใช้แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับ ก็ แค่นี้เองนะครับในเรื่องของการขยายฟาร์ม อันนี้ก็เป็นฟาร์ม 1 อันนี้ก็เป็นฟาร์ม 2 นะครับ อันนี้โปรแกรมเอาไว้ install ไว้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นฟาร์ม 2 ก็สามารถเปิด MT4 มาได้อีกอันหนึ่งแล้วเห็นไหมครับนี่ครับก็ล็อกอินแล้ว คราวนี้เราก็ทำการ เติมเงินเข้าไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ไปที่ภาพรวมบัญชีนะครับ บัญชีที่ 161 ที่เราเปิดมาเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ทำการฝากได้นะ ก็กดฝากไปที่ พอร์ตเลยนะครับก็เลือก บัญชีนะครับ แล้วก็เลือกQR 12 นะครับผม แล้วก็ทำตามขั้นตอน next ไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ไปสแกน QR code นะครับ แต่อันนี้ จะขอไป โอน เงินที่อยู่ใน หน้าตรงนี้นะครับผม นะครับ เวลาเราทำฟาร์มนะฮะเราจะได้ lot rebate ตรงนี้เราก็สามารถโยกเข้าไปขยายฟาร์มได้นะครับผมอันนี้ ได้จากการทำฟาร์มของเรานะครับผม หรือ lot rebate ของเรานั่นเองนะครับผม จากระบบเราก็สามารถโอนตรงนี้ไปบัญชีเราได้เลยนะครับ บัญชีที่เราเปิดใหม่ก็คือตัวนี้นะฮะ161นะครับ นะครับ โอนจาก ตัวนี้ที่เราอยู่ที่ wallet เนาะนะครับ wallet ก็คือค่า lot rebate นะครับเราก็โอนไปที่ 161 นะครับ ปึ๊บ นะครับ เขาให้ใส่จำนวนเลขนะครับ เราก็ใส่ไปหมดเลยก็ได้นะครับผม นะครับนี่ครับ ก็ กด next ไปเลยนะครับดำเนินการต่อครับ ก็ มาดูที่เลขพอร์ตครับ เห็นไหมครับว่า balance เราจะเข้ามาแล้วนะครับ ข้างล่างนี้นะครับนี่ครับ เข้ามาแล้วนะครับ นี่โอเคนะครับ อันนี้คือการขยายฟาร์มนะครับ แล้วก็เป็นการเปิดบัญชีประเภทบัญชี แล้วก็เป็นการนำเงินเข้ามาใส่นะครับ อันนี้ก็พร้อมที่จะ ลงตัวระบบ dashboard แล้วก็พร้อมที่จะวางระบบกันแล้ว เดี๋ยว ไป ดูในการนำระบบมาใส่นะครับผม อันนี้ก็ เป็นการขยายฟาร์มเนาะนะครับ ปุ๊บนะครับ ก็เราสามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะฮะถ้าเราไม่ชอบอันนี้เราก็rename ใหม่นะครับ ถ้า กด ครับย้ำๆตรงนี้ก็ได้นะแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ อันนี้คือการ เปิดขยายฟาร์มนะครับผม แล้วก็เพื่อจะได้พอร์ตเทรดนะครับผมนะครับ แล้วก็เป็นการ เปิดประเภทบัญชีนะ standard แล้วก็เป็นการฝากเงินผ่าน QR code หรือถ้าใครมี wallet ที่ได้จากการทำฟาร์มหรือ IB อยู่แล้วก็สามารถโอนไปขยายฟาร์มได้นะครับ ได้ทั้ง 2 รูปแบบนะครับผมนะครับ ถ้าใครยังไม่มีฟาร์มก็สามารถ deposit มาเข้ามาเติมฟาร์ม เพื่อเริ่มขับเคลื่อนในรูปแบบฟาร์มได้นะครับผม โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้การขยายฟาร์มและการเปิด ประเภทพอร์ตนะครับ แล้วก็การล็อกอินนะครับพอร์ต น่าจะครบถ้วนนะครับผม สวัสดีครับ